อ่าเมื่อนี้ครับ สวัสดีครับพ่อยาคำโต้งเหมือนเก่าครับผมคือเก่าคนเดิม มื่อนี้อยู่ตลาดศรีธาตุนะครับเนาะเนี่ยพาเบิ่งควายเถือกไงเพิ่น ควายเถือกไงเพิ่นลูกลูกกูได้ก็ได้ ลูกเก้าเจริญสูงเท่าไรครับตอนนี้ สูงร้อยสี่สิบสามโอ้ยเป็นตาหนายนี่พี่น้องเอ้ยจักปีได้ ปีหกเดือนครับพี่น้อง ปีหกเดือนหน้าตาดีนะครับผม เบื้องแข้งเบื้องขาเพิ่นเรียบพุ่น เนี่ย ตาเตี้ยมแก้มจ้ำอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับเด้อเนี่ย เบื้องหน้าตาเพิ่นลอยดิแต่เจ้าของเพิ่นบ่รอบ่รอซ้ำกันว่ากับกล้วย <laughs> นี่ครับ เบื้องท้ายเพิ่น เดี๋ยวสิพาไปเบื้องท้าย ขวัญเพิ่นก็จับดีเด้อ นี่ครับผิวพรรณก็ดี ไข่ก็งามอยู่ครับ หางก็บ่ดอกแล้วครับผมถ่ายง่ายถ่ายดีอยู่ โอ้พอซื้อของเราอยู่ดอก เปิดไปหลายวันนี้ไอ้
เปิดไว้สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ด
แม่นครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
แม่นครับ
ต่อรองได้ป่ะครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ได้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ควายอยู่ไสครับนี่
เพื่ออยู่อุดรครับ
ควายอุดรเนาะ ควายอยู่อุดรเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
สามสามห้าสองครับ
สามสามห้าสองไอ้ยังครับ
อันซื้อเท่ครับ
ไอ้เท่เนาะเสี่ยเท่ เปิดไปหนึ่งแสนกับหนึ่งหมื่น นี่ครับติดต่อไอเท่ได้เลยครับด้วยตามเบอร์โทรได้นะครับเนาะ ราคากับต่อรองได้นะครับพี่น้องเด้อโอ้ยไงไงไงครับลูกเก้าเจริญเอกสารครบไว้ เอกสารครบด้วยครับลูกเก้าเจริญนะครับ เอาครับผมครับผม ดีครับ